เขาต้มไข่วันละ100 ฟอง แต่กลับไม่กินแม้แต่ฟองเดียว เพราะทั้งหมดถูกใช้รักษาบาดแผลจากการถูกภรรยาทำร้าย แท้จริงแล้วเขาเคยขอร้องภรรยาไม่ให้ไปตบหญิงเจ้าเล่ห์แต่สุดท้ายกลับเป็นตัวเองที่โดนซ้อม ตั้งแต่นั้นมาเขากลายเป็นเหยื่อของความรุนแรงในครอบครัว เมื่อทนไม่ไหวเขาประกาศจะหย่า ไม่คิดว่าภรรยาจะใช้ความรุนแรงยิ่งกว่าเดิมทำให้เขายิ่งมั่นใจในคำตัดสินใจของตัวเอง แต่เช้าวันถัดมา เขาเห็นกับตา ภรรยาลุยเดี่ยวซัดกลุ่มอันธพาลจนหมอบ เขาถึงกับเปลี่ยนใจในทันที เรื่องนี้ดันหลุดปากจากน้องชาย ภรรยาได้ยินเข้าก็หัวเราะเย็น คนในตระกูลสวีจะเป็นม่ายได้แต่หย่าไม่ได้ทำเอาทั้งสองคนเงียบกริบไม่กล้าสวนคำ พวกเขาไม่รู้เลยว่า หญิงสาวตรงหน้าไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เธอคือแม่ทัพหญิงจากอดีตที่ข้ามภพมา ก่อนหน้านี้ภรรยาตัวจริงถูกหญิงเจ้าเล่ห์ผลักตกบันไดจนบาดเจ็บ ในเวลาเดียวกัน แม่ทัพหญิงจากยุคโบราณก็เสียชีวิตกลางสนามรบจากฝูงธนู เมื่อฟื้นขึ้นมา เธอกลายเป็นภรรยาของประธานบริษัท ที่ถูกใครต่อใครดูถูกและรังแก ประโยคแรกที่เธอพูดหลังฟื้นคือข้าจะหาน้องชาย แต่กลับโดนหญิงเจ้าเล่ห์เย้ยหยันว่าไม่มีพ่อแม่ แถมยังพยายามไล่เธอออกจากบ้าน แม่ทัพหญิงโกรธจนถึงขีดสุดซัดอีกฝ่ายด้วยหมัดเดียวร่วง ออร่าความเกรี้ยวกราดปะทุเต็มพิกัด